ธุรกิจ New Story ของBANPUด้วยนะฮะผมได้พูดถึงเรื่องแก๊สค่อนข้างเยอะใช่ไหมที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องของ traditional energy แต่จริงๆแล้วเนี่ย บางคนพูดว่ามันเป็น bridging fuel หมายว่าจากถ่านหินเป็นแก๊สแป๊บนึงแล้วก็เป็น renewable ทั้งหมด แต่จริงๆเราไม่ได้มองนะ view ของเรา in house มองว่าแก๊สมันคือ long term energy ไปเลยนะฮะแล้วก็การที่เราสามารถสร้างแก๊สบวกกับ ซี ซี ยู เอส เนี่ยมันยิ่งทำให้มัน long term เข้าไปใหญ่ใช่ไหมแล้วก็สร้าง product ใหม่ขึ้นมาผมเลยคิดว่าจุดจุดนี้เป็นจุดที่BANPUจะจะ double down ลงไปที่ที่จุดแก๊สแล้วก็ renewable gas ส่วนนี้นะฮะส่วนของ power generation ที่คุณแจ็คกับคุณอิสราดูอยู่เนี่ยก็จะมีโอกาสเจริญเติบโตได้ของ gas fired power plant นะครับที่อเมริกาแล้วกำลังดูอยู่ที่ ในเอเชียอยู่เหมือนกันนะฮะก็ยังมองว่าธุรกิจBANPU Power ก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ครับก็ยังเป็นถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ให้ dividend ที่ค่อนข้าง stable นะครับเนื่องจากว่าธุรกิจมันคือ stable cash ใช่ไหมฮะแล้วก็การที่เราสามารถเทรดไฟที่ Tempo ได้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น upside ของธุรกิจของของBANPU Power นะฮะถ้าผมพูดพูดเป็นเป็นบริษัทนะครับ ของBANPU Next เนี่ยอย่างที่คุณชอนกล่าวไปเนี่ยจริงธุรกิจ Data Center คงไม่ใช่ธุรกิจที่เราจะลงเงินเยอะหรอก แต่มันมันคือการที่เรามี solution ที่ครบสำหรับ Data Center สามารถ support Data Center growth ในในประเทศหรือว่าต่างประเทศได้นะครับเราก็มองใน Southeast Asia นะครับคือจุดที่เราแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ธุรกิจแบตเตอรี่ value chain เมื่อกี้ที่คุณชอนพูดถึง manufacturing แบตเตอรี่ก็คือการผลิตแบตเตอรี่เนี่ย เรามองว่าเราเรามี supply ที่ lock in ไว้แล้วเราถือว่าเราอาจจะไม่ต้องโตส่วนนี้มากแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าน่าสนใจเนี่ยคือเรื่องของแบตเตอรี่ฟาร์มมากกว่าการที่เราวางแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เพื่อให้มันเป็นซอสของพลังงานของประเทศนั้นๆเนี่ยหรือว่าการไปวางตั้งคู่กับโซลาร์ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เราสามารถใช้ renewable เป็น base load power แทนแทนธุรกิจ traditional ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ได้ในในบางประเทศครับ จุดนี้ที่เรามองเนี่ยก็คือประเทศอเมริกาที่คุณชอนมองอยู่ในการเจริญเติบโตเรื่องของแบตเตอรี่ฟาร์มนะแล้วก็ trading ออสเตรเลียที่เราทำอยู่นะฮะแล้วก็ ญี่ปุ่นที่กำลังบอกว่ากำลังจะ ซี โอ ดี ภายในปีหน้าผมเลยมองว่าธุรกิจ gas power กับ energy technology จะเป็นสิ่งที่เรา scale ขึ้นมามากขึ้นนะทำให้สัดส่วนของ portfolio เราเนี่ยมันเขียวขึ้นนะ แต่ต้องต้องยอมรับว่าธุรกิจ mining เนี่ยเราก็ทิ้งมันไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นกำลังสำคัญในในประเทศไทยอยู่ at least นะจะเห็นว่า บี แอล ซี พี ยังต้องการถ่านหินอยู่หงสายต้องใช้ถ่านหินอยู่ จริงผมเพิ่งกลับมาจากประเทศจีนกับคุณแจ็คเนี่ยก็ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ยังต้องพึ่งพาถ่านหินค่อนข้างมากนะครับแล้วคงไปอีกนานเลยเพราะว่าประเทศเขา ไม่ค่อยมีแก๊สนะ แอล เอ็น จี ก็อาจจะมีได้นิดหน่อย การที่ เสริมการที่จะ support เรื่องพลังงานของที่จีนเนี่ยมันคงต้องใช้ถ่านหินอยู่ค่อนข้างมากนะฮะ โรงไฟฟ้าอย่างเช่น เอส แอล จี อย่างที่เราบอกเนี่ยก็ยังเป็นกำลังสำคัญในมณฑลซันซี แล้วก็เราเลยมองว่าธุรกิจถ่านหินเนี่ย at least for สำหรับผู้ผลิต มันยังมี demand อยู่ที่จีนไปอีกนานนะครับ at least แล้วเราก็มองว่าสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยก็คือการที่เราต้องลดคาร์บอนในส่วนของของธุรกิจถ่านหิน เราก็มีเพิ่ง kick off ไปนะครับ อี วี hauling trucks ก็คือรถขนถ่านหินแบบ อี วี ที่เราใช้ในในเหมือง ไอ ที เอ็ม นะฮะเราก็มองว่าเดี๋ยวเราคง roll out ไอ้โปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็
Biofuel
แล้วก็มีเรื่องของ biofuel ที่เราใช้มากขึ้นก็ผสมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ ยี่สิบนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำมัน
สามสิบหรือ สามสิบ
อ๋อสามสิบ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ biofuel นะครับก็ก็มองว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถลดคาร์บอนได้ก็จริงๆแผนอีกแผนหนึ่งเมื่อกี้มีท่านหนึ่งถามว่าในปี สองพันสามสิบ เราก็ plan ไว้ว่าที่จะลดคาร์บอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อในปี สองพันสามสิบ ก็เดี๋ยวในในเดือนพฤศจิกาจะมีแผนที่มันชัดเจนมากขึ้นมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมได้พูดถึง portfolio ของบ้านปูใช่ไหมผมจะเห็นได้ว่า สาม ตัวนี้มันมี character ที่ต่างกันเลย Energy Resource ก็เป็น commodity ใช่ไหมเอ่อถ้าเรา as long ว่าเรา keep cost ต่ำนะครับแล้วราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย มันก็จะมีบางช่วงที่มันเป็น seasonal ที่ราคามันสูงขึ้นใช่ไหมเราก็สามารถเก็บ upside ตรงนั้นได้ หรือว่าแก๊สราคาที่มันลงมาเนี่ยเราก็สามารถทำเรื่องของการ hedging ทำให้เรามี cash flow ส่วนนั้นได้นะถือว่าเรามี operation ที่ค่อนข้าง flexible ครับเรื่องของถ่านหินเราก็สามารถลด cost ได้อย่างที่คุณกิรณะพูดเมื่อกี้นะฮะเรื่องของแก๊สเราก็มีการลด capex ลดการทำ hedging asset ของเราก็ถือว่าเป็น asset ที่เรียกได้ว่ามันจะมีศัพท์อันนึงในแก๊สเรียกว่า decline rate นะครับ decline rate ก็คือการที่เราเจาะหลุมแก๊สลงไป แล้วแก๊สมันพุ่งขึ้นมาครับถ้าเป็นหลุมใหม่เนี่ย decline rate มันจะสูง เพราะว่าเป็นหลุมใหม่มันขึ้นเร็วลงเร็วใช่ไหมแต่ของ Barnett หรือในเท็กซัสเนี่ยมันเป็นหลุมเก่าที่เราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า production มันจะหรือ productivity จะเป็นยังไงใช่ไหม